ทุ่มเทเท่าไรไม่ได้คืนมาไม่มีค่าให้เธอมองเป็นฝุ่นละอองล่องลอยผ่านไป ต่อให้เป็นคนที่ไม่สำคัญก็ไม่เป็นไรความรักที่ฉันให้ ไป เธอจะรู้ไหม ให้เธอคนนี้ คนเดียว
มาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราน้องเข้มหัสวีร์แล้วก็มุกดานรีรักษ์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไม่เออ
ยังไงพี่หอย
ขอโทษนะฮะไอมีเสียงกระดิ่งไม่ใช่ขายของออนไลน์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะมุกเข้มตอนนี้เนี่ยแฟนๆ
ครับ
ดันแล้วนะแฮชแท็กเข้มมุกมาสนามข่าวเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้อันดับหนึ่งแล้วโอ้
เฮ้ ย
สุดยอดไปเลย
ครับ
วันนี้ทั้งสองคนคู่จิ้นของช่องเจ็ดมาที่สนามข่าวบันเทิง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวโซเวลีเนี่ยจะมา
จ้ะ
rerun อีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
แต่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพี่อยากถามก่อนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมหน่อยสิ ทำเยอะใช่ไหมเห็นเยอะ
อืม กิจกรรมแน่น
เยอะ
จริงๆ
นะ
เยอะครับ เยอะครับ
แน่นๆเลยอ่ะเข้มก่อน
ครับช่วงนี้ก็มี ไปหลายที่เลยครับ
ไปหลายที่ด้วย
ยังไงยังไงไปหลายที่คืออะไรลูก
ทำอะไร
หน้าบ้านในบ้าน ครับผมมีโปรเจกต์ photobook ครับถ่ายครับผมแล้วก็นี่นะครับ
อ่า
เฮ้ยนี่
มีมาให้ดูด้วยครับ
เฮ้ย
ไหนโชว์เลยโชว์
ก็จะเป็น photobook
เออ
เลย
เออ
นี่มีตัว อันนี้ครับ แล้วก็มีสมุดโน้ต แล้วก็มีปฏิทินครับผมตัวนี้
เฮ้ย
เวลี่เข้ม
เออ
ครับผมตัวนี้ก็ทำมาเพื่ออยากจะให้แฟนๆได้ได้เห็นถึงมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับผม
ค่ะ
ครับ
ได้รู้จักผมมากขึ้นนะครับ
อ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปทำบุญนำไป
ืม
ค่ะ
ทำบุญครับผม
ครับ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะน้องเข้มนะแบบเรียกว่าทำบุญ
ครับ ครับ
ทำกิจกรรมบริจาคของอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากในช่วงโควิดที่ผ่านมาโอ้โหหล่อทั้งกายและใจทั้งภายนอกภายในจริงๆเลย
เยอะมากครับ ครับผม
ใช่ภายในก็หล่อ
จริงๆ นี่อันนี้อันนี้อยู่ตรงพี่หอยกล้องคะ
เออภายในก็หล่อนะ
กล้องซูมรูปแบบนี้
ภายภายนอกแล้วก็ภายในหล่อด้วย
คือน้องเข้มอยู่บ้านอยู่บ้านฟิตหุ่นเพื่อ photobook เล่มนี้เลยใช่ไหม
ฟิตหุ่นครับ ใช่ครับ
ครับ
ข้างในก็จะมีอะไรให้เราดู
เนี่ยถ่ายรูปแบบ
อ่
เออ
เยอะมาก
า
เยอะมาก เยอะมาก
เมื่อไหร่เมื่อไหร่คะจะจะเปิดให้ให้แฟนๆได้ครอบครองเมื่อไหร่น้องเข้ม
ครับ รอติดตามเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจะจะปล่อยให้ทุกคนได้ได้จองกันแล้วครับ
เออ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  อ่าเร็วๆ
ครับ
มีนี่ด้วยนะคะมีภาพถอดเสื้อด้วยนะ
นี้เร็วๆนี้ เอ้ยมันต้องอย่างนี้แหละมุกดา
ครับ เราก็ลองปรับลุคอะไรหลายๆอย่างครับ ช่วงว่างเราก็ลองทำสีผมปรับเปลี่ยน
เออ
เออ
ตัวเองค่อนข้างเยอะ
เฮ้ยสีสีสีผมเป็นสีอะไรฮะตอนนั้นที่ปรับ
ลองดูครับ ตอนนั้นเป็นสีสีทองครับ สีเหลืองทองทอง
สีทองเลยเหรอฮะ
มุกดาได้เห็นไหมได้เห็นลุคนั้นของเข้มไหม
เห็นเห็นรูปนั้นที่เข้มลงค่ะ
เป็นไงฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็แปลกดีค่ะแบบ เป็น new look ก็ดูเท่ดี
ใช้ใช้คำว่า
เอ
ไปอีกแบบ
แปลกไม่ใช่
อ
ไม่ไม่
คำว่าหล่อเหรอฮะ
ไม่ใช่ปกติเราจะเห็นเข้มในลุคที่แบบ ผมดำแล้วแบบเป็นเป็นชายเข้มๆไทยๆอย่างเงี้ยแต่พอแบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเออเท่เท่ไปอีกแบบ
อ่า ครับ
เออ
ดีฮะยังเป็นสีทองถ้าสีหงอกแบบนี้คงอย่าดีกว่าสีแบบนั้นดีกว่า
ครับ
เออนี่ตอนนี้นะคะแฟนๆนะที่อยู่ในไลฟ์นะคะเยอะมากเลยมาให้กำลังใจเข้มมุกกันเยอะมากเลยถามน้องมุกกันบ้างน้องมุกดา
ครับ
ค่ะ
มุกดานี่คือแบบหลายคนนะติดตามมุกดาใน ไอ จี นะลงรูปรัวๆเพลินมากสวย
จ้า
ใช่ค่ะหนูกำลังเพลินกับน้องหมาค่ะช่วงนี้กับคือหนูเพิ่งเพิ่งเลี้ยงน้องซูชิเป็นเป็นสุนัข
มาก อืม ค่ะ
ยี่ห้ออะไรฮะ
พันธุ์เล็กอ่า
เอ้ยพันอะไรครับโทษโทษโทษนะ
พันธุ์
เดี๋ยวนะ
นึกว่าซื้อรถเออพันอะไรฮะ
ไม่ใช่รถนะพี่หอย
ชื่อพันธุ์ว่ามัลติโปค่ะเป็น
มัลติโป
ใช่ค่ะ
ตัวตัวตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กตัวเล็กตัวแค่นี้เองค่ะแต่ว่า
อ๋อชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อซูชิค่ะ
เนี่ย
ซูชิ
ใช่รูปนั้น
เดี๋ยวจะเลี้ยงเดี๋ยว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 จะเลี้ยงงูเพิ่ม
อย่าหลงอย่าหลงไปรับประทาน ใช่
เดี๋ยวเลี้ยงงูเพิ่มไปเป็นเพื่อนเพื่อนซูชิ
คืออยากชอบงูนะคะคือ
เออ
ครับ
ตอนแรกก็คิดอยากว่าถามพี่คนหนึ่งไปแต่ว่ากลัวกลัวไปกินซูชิเหมือนกัน
อยู่ๆเช้ามาอ้าวทำไมพุงป่อง
ใช่ก็เลยแบบ
ถ้าถ้าจะเลี้ยงงูจะเลี้ยงงูพันธุ์ไหนพันธุ์ไพทอนอะไรไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่งูงูหลามปะหลามปะ
งูหลามงูหลามงูหลาม
งูหลาม
ใช่ค่ะ
อย่าอย่าดีกว่า
โถ
พี่ว่ามีสิทธิ์
ไม่มันจะมีไอ้งูหลามตัวเล็กๆที่เขาเลี้ยงกันอ่ะ
หลามเล็กที่เออมันมันน่ารักกับหนูกับหนูใจหนูก็ว่าหนูไม่ไหวหรือว่าโอ้แค่แค่ซูชิดีกว่า
อ๋อ ครับผม ครับ
เออซูชิดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยน่ารักมาก
แต่ว่าน่ารักมากแล้วก็มุกดาเนี่ยกำลังเห่อมากเลยน้องเข้มเคยเจอไหมเคยเจอซูชิไหม
ซนมาก ไม่ยังไม่เคยค่ะ
ยังครับยังครับยังครับ
เดี๋ยวถ้าแบบสถานการณ์ดีขึ้นค่อยเจอแต่ว่าชิชอบขโมยเงินค่ะถ้าใครถ้ามานี่คือแบบชอบไปมุดกระเป๋าคนอื่นแล้วก็แบบ
อ๋อ
ขโมยเงินออกไปกัดเล่น
โอ
จริงเหร้อ
<laughs> ใช่
เออ
เคยคาบแบงค์พันไปด้วยนะกูดูอ๋อ
ดีดีนะผม ผมไม่พกเงิน
ใช่
<laughs> ไม่มีตังค์
อ๋อโชคดีไปเข้มรอดไปอย่างนี้
ดีฮะ
ครับผม
อ้าวถามไถ่กันเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้มาถามเรื่องของละครกันบ้าง
ครับ
โซ่เวรีที่จะกลับมา rerun อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ฮะ
ยังจำบรรยากาศได้ไหมทั้งสองคนตอนนั้นการถ่ายทำโซ่เวรีเป็นยังไงบ้างคะน้องเข้ม
ครับ
ตอนนั้นเราเราสนุกมากในการทำงานนะครับผมเราอยู่กับพี่หนิงอยู่กับพี่ต่ออยู่กับพี่ๆนักแสดงทีมงานทุกคนก็ทำงานก็สนุกครับสนุก
ใช่ค่ะ
ครับ
ในในบรรยากาศในการทำงานตอนนั้นแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีไป on air ที่ประเทศจีนด้วย
จีนที่จีนใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ย
ก็ดีครับกระแสตอบรับดีมาก
แล้ว เพราะว่าโซ่เวรีเนี่ยเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไป
ครับ
แล้วไป on air ที่จีนอันนี้คุณผู้ชมคะต้องขอพูดหน่อยเพราะว่าถือว่าแบบน่าภาคภูมิใจนะโซ่เวรีไป
ใช่ค่ะ
on air ที่จีนนะคะอ้าวดูสิบทก็หายไปตอนที่เราจะพูดเรื่องสำคัญ
ครับผมคือ
ครับ
คือคือ
เป็นเป็น
พอไป on air ที่จีนนี่เพลงที่ประกอบเนี่ยเขาขึ้นภาษาจีนภูมิใจไหม
ขึ้นภาษาจีนครับอยู่ในช่องโยคู่
ใช่แต่ว่า
นี่นี่
ใช่ค่ะ
นี
นี่นี่นี่
่
ช่องโยคู่
มีมีมีเป็นร้องเป็นจีนด้วยนะ
แล้ว
ใช่
เออ
ใช่แบบหนูเข้าไปฟังแล้วหนูก็แบบเอ้ย
แล้ว
ลงเป็งสิลอย
ไม่ใช่
ถังโปสิโล
พี่หอยไม่ใช่
เอ้ย
อีกเรื่องหนึ่งอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
แล้ว
ไม่ไม่จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งไปเลย
ลงเป็ง
ครับผม
ช่องที่น้องเข้มบอกนะ
ครับ
โยคู่ใช่ไหมคะคือเป็นช่องที่มียอดรับชมในช่องรายการต่างประเทศช่องนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับโซ่เวรีนะตบมือหน่อยจ้า
ครับ
เออ เป็นยังไงบ้างถามสองคนภูมิใจไหมละครโกอินเตอร์แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยอ่ะน้องมุกดาคะ
ครับ
ดีใจค่ะ แค่แค่ได้ไป on เราก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้แบบฐานแฟนคลับของต่างประเทศด้วย
ครับ
คือแบบเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆกับละครที่แบบเราทุกคนตั้งใจก็แบบดีใจค่ะ
ครับ ครับผม
เนาะอ่ะเข้มล่ะคะ
ครับ
ดีใจแทน
ดีใจครับก็ถือว่าเป็นคือพอเราประสบผลสำเร็จในการ on air ในในประเทศเราแล้วเนี่ยพอได้ออกไปต่างประเทศไปประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นกำลังเป็นกำไรให้เราได้เยอะมากเป็นกำลังใจ
อืม
ครับ
ให้เราได้เยอะมากและอีกอย่างก็ได้เพิ่มฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกเยอะ
อืม
เออ
เลยครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
เนี่ย
เออ
แล้วเรื่องนี้กระแสพ่อจ๋าแม่จ๋ามาแรงมากนะพี่หอย
ใช่
แล้วก็มีฉากตบจูบเยอะมาก
ครับ
เยอะมากจริงๆ
จำได้มั้งไหมว่าตกไปกี่ครั้ง
ครับ
จำได้ไหมคะมุกดา
เยอะใช่ไหม
หูหูข้างนี้คือใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผม
เออ ถ้าแบบตบ
หูวิง
ถ้าตบจริงๆจังๆนะคะน่าจะสอง
อ๋อ
สองหรือสาม
จริงเหรอ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครั้งหนึ่งตอนเจอพระเอกชุดสีชมพู
อืม
ครับ
ตบอันนั้นหน้าบวม
อ่า
ครั้งสอง
เออขอโทษหน้าบวมในเรื่องหรือหน้าบวมของ
ตบ
แล้ว
จริง
ของจริง
แล้วบอกจริง
เฮ้ยเหรอ
ใช่
มันหลายเทคเหรอ
แค่สองเทคก็บวมแล้ว
โถเอ็นดู
คือ
พลังมือ
จริงจริงๆครั้งที่สองไม่รู้สึกแล้วครับ
ครับเริ่มชา
ชาไปหมดแล้วครับ
เออ
แล้วพี่เขาก็เอาน้ำแข็งมาประคบหนูว่าอุ๊ยเข้ม
เราทำได้ขนาดนั้นเลยดูแขนเล็กๆแบบนี้
เออ นั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ทำไมพลังเธอเยอะ
สิ มือหนักไหมอ่ะ
ไม่
นักบอลเล่เก่าฮะนักบอลเล่เก่า
นักวอลเลย์เก่า
คือหนูหนูเตี้ยไง เข้มสูง
ครับ
วงสวิงพอดี
ฮะ
อือหืออ้าวแต่มุกดาพูดขนาดนี้หลายคนบอกยังไม่อยากเชื่อเลยเรามีภาพมาให้ถ่ายเรียก
เป๊ะ
เฮ้ย
ว่าย้อนความทรงจำเออเดี๋ยวมาดูภาพกันนะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกับน้องเข้มน้องมุกนะเข้มกับพุกก็ยังไม่เห็นนะ
ครับ เล่นเกมกันหน่อย
อ่าเล่นเกมกันนิดนึง
อ่าได้ครับ
เรามีภาพให้ดูอ่ะขอภาพเลยค่ะมา
เอาแล้วเอาแล้ว
อืมนี่หยุด
ครับ
เราหยุดภาพตรงนี้
ค่ะ
น้ำหนักผมน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าตอนนี้
ถาม
ครับแล้วน้องมุกอ่ะ
อันนี้ถ้า
น้องมุกอ่ะจากตรงนั้นถึงตรงนี้น้ำหนักน้อยลงป่ะ
ถ้า
อันนี้อันนี้น้อยลงค่ะ ตอนนั้นเยอะกว่านี้
เออ
โอ
พอเห็นเดินมานะบอกได้เลยว่าอย่าไปแถวแถวลมแรงๆอาจจะตามลมไปได้
้ เนอะ
ครับ
ปลิว
เอ้ย
นี่
ให้ถ่ายว่าอะไร
มีคำถามมีคำถามถามเข้มกับมุกว่าต่อจากฉากนี้น้องมุกดาถีบน้องเข้มด้วยขาข้างไหนคะ
ครับ
อุ้ย
ถ้าถามว่าถีบตรงไหนจะจะง่ายกว่านะ
ขวา
จำได้ดีเหรอถีบ
คือ ครับ
จำได้ดี
ตรงไหน
ผม
เลยเหรอ
จุดเล็งเขามั่นมากจุดเล็งเขาแม่นมากจริงๆ
เออ ใช้เท้าข้างไหนซ้ายหรือขวา
เออ เออ
ขวา
มุกดาจำได้ไหม
ขวาค่ะ
ขวาเหรอ
ค่ะ
เข้มมาเข้มมา
ขวากลางพุง
นี
อ่ะข่วาขวาขวาขวา
ใช่ปะ
ขวา
ขวา
ขวากลางพุงไง
มุกดา
ถนัด
เออ
ตอบว่า
ถนัดซ้ายขวาถนัดซ้ายหรือขวา
ถนัดขวา
ถนัดขวาขวาครับ
ขวากลางพุง
ขวากลางพุง
คือ มันถ้ามันจะผิดได้ถ้าผิดคิว แต่คิดว่าใช้ขวา
อ่า
อ่ามุกดายื
อ่า
โอ้
นยันว่าขวากลางพุงเราไปดูภาพเฉลยค่ะ
มับโอ้โห นี่เขา
โอ๊ย
เตะเข้าขวากลางพุงจริงๆ
ผมบอกเลย ลำไส้เขาอักเสบแน่นอน
ครับผมไส้ติ่งไส้ติ่งระบมครับ
ดูจากลักษณะ เหรอฮะ
ครับผม
แม่นมาก
โอ้แม่นมาก
โอ้
นั่นจริงนั่นจริงนั่นจริงจริง
เราก็จำได้ดีมากเลยนะอ้าวยังไม่หมดเอาอีกสักภาพอ่ะคุณผู้ชมข้อต่อไปภาพมาค่ะ
ครับ ฮะ
พี่คงไม่ถามใช่ไหมว่าจูบตรงไหน
นั่นน่ะสิ จูบกลางพุง
คือไม่รู้ว่าพี่จะเดาอะไรเลยเนี่ย
ยังไง ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดค่ะหยุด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  นี่
คุณปุ๊กหยุดทำไม
โอ้ย หยุดไว้ก่อนหัวใจจะวายหัวใจจะวายคุณผู้
ผมจะดอ
โห
ชม
กำลังเอียงรับเลยนะเมื่อกี้ เอียงรับแบบเอียงรับเลยนะ
อ่ะ
คำถามมา
ถามว่าซีนต่อไปนี้ จูบหรือตบ อืม
อย่าบอกนะก็ว่าจูบกลาง
อันนี้
จูบ
พุง
ไม่จูบ
ไม่จูบ
ตอนตอนนี้ไม่จูบสะบัดหน้าก่อนลุกขึ้นมาถึงจูบ
เอออุ้ย
เขาเรียกว่า
แน่นอนอุ้ยดูท่าสิ
เขาเรียกว่าละเอียดด้วยเออ
เออ เข้มล่ะตอบว่า
น่าจะมีลูกคนที่สามอันเนี้ย
อ่ะ
ยังเหรอ
คนละซีน
ยัง
ยังเหรอ
เออ
คนละ
ยัง
ยัง
ซีน
ไอ้สินต้นต้นทะเลาะกันอยู่
อ๋อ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 
จำได้ไหมเข้ม
จำได้ครับ
ว่า
ตอนอันนี้ยังไม่จูบ
อันนี้ยังไม่จูบ
อื
อันนี้ยังไม่จูบมี
ม
เดี๋ยวหลัง
อ่า
มีมีมี
หลังจากเนี้ยจับขึ้นมา
มีสิบล้อมาชนก่อน ไม่ทันได้จูบ
เออผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องมากับพระมากกว่า
โถ
อ๋อครับผม
เอออ่ะไปดูกันเฉลยว่าซีนต่อจากนี้จูบหรือตบตบหรือจูบไปค่ะ
ครับ
ไม่จูบไม่ตบด้วย
ผมจูบอันนี้จูบ
ยังไงแล้วเมื่อกี้บอกว่า
ไม่
จูบจูบจูบ
ไม่จูบ
ไม่จูบ
จูบ จูบหรือตบใช่ไหมฮะ
เออ
อ่า
ไม่
จูบก่อน จูบก่อนแล้วค่อยตบหรือเปล่านะ
เฮ้ย
ไม่ไม่จูบ เห็นไหม
ไม่จูบเนี้ยลุกขึ้นมาถามว่าตบตบหรือจูบไง
แล้วแล้วแล้วถึงไม่ไม่ตบอันนี้จูบ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
นี่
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 เห็นไหม
กดอย่างนี้
อ้าวงั้นหนูก็ถูกสิเพราะหนูเล่าถูก
เออ
ตบ
นี่ไงตบก่อนจูบไอ้จูบก่อนตบ ครับ
แสดงว่า
หนูถูก
นี่
นี่คือ
ปะเนี่ย
จูบก่อนแล้วค่อยตบใช่ไหมเอ
อ่ะ
จูบก่อนแล้ว
อมาหมด
เออ
นี่ เอฟ ซี บอกว่าโอ้โหฟินมากเลยเขาถามกันมานะคำถามนะคะในเพจบอกว่าทั้งสองคน
ครับ
เล่นละครเนี่ยเคมีเข้ากันขนาดนี้
มาก
ดูแต่ละฉากแล้วก็ฟินไปด้วยนะ เอฟ ซีถามว่าเราสองคนเนี่ยชอบอะไรในตัวของกันและกัน
ครับ
อ่ะน้องเข้มตอบก่อน
ในในตัวละครนะครับ
อ่ะก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละยังไง
ทำไมทำไมคุณต้อง
ไหนลองบอกมุกซิ
ต้องถามมีสองประโยคสองสองอย่างด้วย
อืม
<laughs> ไม่รู้ไง
มันไม่เหมือนกันไงเวลา
เออ
ไม่เหมือนกัน
เป็นตัวละครกับตัวจริง
เอาเป็นตัวละครอ่ะเป็นตัวตัวละครก็ได้อ่ะ
อ่ะแต่เอาแบบในตัวละครก่อนเออ
ถ้าตัวละครเขา เซ็กซี่ครับ เขาเซ็กซี่แล้วก็
อืม
เหรอ
เป็น ในตัวละครไ
ใน
ไม่ไม่
ง
ตัวละครในตัวละคร
กำลังคิดอยู่ว่ามีตาเซ็กซี่หรือเปล่า
เออตัวละครบอกเซ็กซี่อืม
เซ็กซี่เซ็กซี่คือคือเป็นผู้หญิงที่ ที่มองแล้วใช่เลย
ใช่เลยเหรอฮะ
อืม
คือแม่ของลูกเลยอะไร
เอ
ครับครับครับเราเราหมกมุ่นนะเนี่ยเราหมกมุ่นนะเนี่ย
ในตอนนั้นครับแล้วก็ หมก หมกมุ่นครับผม หมกมุ่นคือใช่เลย
เออ อ่ะแล้วตัวจริงอ่ะตัวจริง
ตัวจริงเก่งครับสวยเก่งสวย
อ่ะบอกมุกหน่อยบอกมุกหน่อย
เก่งและสวยมากครับ
ไอ้ อ้าวน้องมุกล่ะคะ
มุกอ่ะ
ถ้าในเรื่องอะคะ คือเราเจอกันด้วย moment แบบนั้นไงเราก็จะมองว่าเออเขาเป็นแบบ
ครับ
ผู้ชายบ้ากามอะไร
ผู้ชายเจ้าชู้เป็นผู้ชายที่แบบค่อนข้างอันตราย
อ่า
อ่าแต่ว่าพอพอได้รู้จักเขาจริงๆแล้วเออเขาเขาดีเขาเป็นเขาค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษแบบพอเขาเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ
เขาดี
อืม
อืม
ใช่
แล้วตัวจริงเป็นยังไง
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงสำหรับหนูที่หนูเจอเข้มก็ ก็ค่อนข้างนิ่งนะคะสำหรับหนูก็ค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษที่แบบค่อนค่อนข้าง
อุ้ย
take care ผู้หญิง
เออเขาจะนำหน้าคำว่าค่อนข้าง
อืม เออ
ไม่คือหนู หลายคนเจอเข้มในลุคหนึ่งกับหนูเจอมันค่อนข้างคนละลุค
อืม อ๋อ
ค่อนข้างเขาจะสุขุมกว่ากว่าลุค
อืม
ปกติมั้ง
อืมเข้มยังไงก็แล้วแต่พี่อยู่นี่หันมาหาพี่บ้าง
ครับ
คือตอนนี้หันหลังหันหลังคุยกับพี่เพียพอแล้วค่ะ แบบพอมุกดาพูดอะไรมองตา
เออเออเออ
ไม่หันหาพี่เลยเป็นอะไรอะเขินอะไรอะ
ครับ
ขาเขินบิดอะ
หนาวฮะหนาวครับ
อ๋อหนาวแหม เอออ่ะต้องทั้งสองคนนะนี่แฟนๆนะคะในไลฟ์นะกรี๊ดแตกแล้วนะเนี่ยแต่ละคนจิกหมอนแล้วนะกรี๊ดมากเลยฝากละครกันหน่อยพ่อจ๋าแม่จ๋าโซ่เวรีจะกลับมา
ครับ กี้แตก ครับ จ้ะ
rerun อีกครั้งแล้วน้องเข้มคะเชิญค่ะ
โอเคครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมมาร่วมเป็นกำลังใจให้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมาลื้อฟื้นนะครับผมถึง
ครับ อืม อ่า
ความฟินความจิ้นจากละครของพวกเราครับ
อ่ะ
ครับ
เอาหมดเลย ค่ะยังไงก็ <laughs> ก็เหมือนเข้มค่ะแล้วก็ฝากสำหรับแฟนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูก็ได้ค่ะตอนนี้กลับมารีรันอีกครั้งก็
<laughs> เหมือนคุณเข้มอะไรอย่างนี้ไหม ครับ ฮะ
ฝากมาดูไปพร้อมๆกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันในละครโซ่เวรีรีรันค่ะฝากติดตามกันด้วยค่ะ
อ่าติดตามกันด้วยนะทั้งคู่พี่พุ่มหนักนุกก่อนมาสนามข่าวบันเทิงก่อนหน้านี้เด็ดได้มีไปงานได้เจอกันอะไรกันบ้างไหมคะ
น่ารักมาก ครับ
มีถ่ายละครด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ
มีถ่ายละคร
อ๋อ
เพิ่งเพิ่ง
เคยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
ใช่
เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะยังมีผล
ครับ
ครับผม
งานของน้องๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันนะคะวันนี้ได้มาเจอกันขอบคุณมากๆเลยแฟนๆทุกคน
จ้ะ ครับ
happy ฟินมากมีอะไรอยากจะบอกกันไหมทั้งคู่คิดถึงคิดถึงอะไรกันไหมเจอกันนานหรือยังเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ นี่เราเราเพิ่งเจอกันครับเราเพิ่งเจอกันเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกปีหนึ่ง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเจอกันอีกยาวๆครับ
เจอกันอีกกี่ปีนะ
ใช
เจออีกยาวๆครับเดี๋ยว
่
เนาะ
เจอกันอีกยาวๆ
เวลาธรรมดาเนี่ยไม่คุยกันแบบไลน์คุยกันไหม ไลน์คุยกันไหม
มีไหมมีคุยกันไหม
มีแซลตอรี่ครับ
อ่าค่ะ
เออตาเราลอยๆนะตาเราอะ
ครับผม
ง่วงนอน
อ่ะวันนี้ขอบคุณนะคะน้องเข้มและน้องมุกนะ
อ่ะแซวๆกันอ่ะ
ขอบคุณ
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 ครับพี่
นะฮะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยววันนี้เชิญเลยค่ะยืนได้เลย
ครับ
เดี๋ยวจบสนามข่าวเจ็ดสีสนามข่าวบันเทิงนะคะละครดังที่คิดถึงวิมานมะพร้าวน้องเชียร์กับน้องธันวา
จ้ะ ครับ
รอติดตามกันด้วยค่ะ
ค่
ครับ
อืมค่ะ
ะ
ช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรักคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ